สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ฝั่งลาวและฝั่งไทยเด้อนี่ทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องเองหล้าน้อยสาวลาวมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเฮ็ดข้าวหลามทุกคนนี่ไม้ที่เราจะเฮ็ดข้าวหลาม ไปเราไปเริ่มตัดกันเลยโอ้บ่อยากข้ามเรามาเริ่มตัดกันเลย ตัดไปปะตัดไปตัดมาก็จนค่ำเราจะเฮ็ดประมาณสิบปลายบ้างข้าวหลามแบบลาวๆบ้างประมาณนี้ทุกคนสองสี่หกได้หกอันละโอเคทุกคนหลังจากที่เราตัดไม้ใส่อันนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็มาเกี่ยมเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคนมีแต่เราสิมาเริ่มปรุงกันเลยทุกคน นี่ข้าวหลามแบบลาวๆเรามาเรามาเริ่มปรุงข้าวเราข้าวเราจะมีส่วนประกอบมีจะมีหมักถั่วหมักถั่วดำอันนี้แล้วก็เผือกนี่ใส่ไปเลย ใส่แล้วเราจะข้าวเราจะปรุงใส่น้ำตาลนี่ทุกคน ใส่หลายหวานหลาย ใส่น้อยหวานน้อย ใส่ตามใจเรามักเลย อืม อู้หลักลืมตักเกลือใส่ ใส่เกลือ ใส่ปลายบ่วงหน่อยนึงก็ได้ ให้มันมีรสชาติแบบ เค็มๆหน่อยนึง อืม คันนั้นมันบ่มีอันเผือกอันเผือกหยังเกาะเผือกสีดะสีม่วงๆหั้นน่ะเขาเอิ้นว่าเผือกหยัง ลมนำกันแหน่
หวานเนาะ
ถ่ายตัวแมวนั่งเฝ้า แมวก็มันหากิน หากินข้าวหลาม อืม เราจะบ่ปรุงหวานหลายเพราะว่ากะทิเรามีน้ำตาลแล้ว เราใส่น้ำตาล เดี๋ยวซิม
พอเห็นแล้วก็มาเบิ่ง
<laughs> ตัวหมา
ลูกมันน่ะไป พ่อหัวเขาไปฮอดเอาเห็นเลยจับ
มาแล้วอันนั้นก็ได้โอ้ มีแต่สมุนน้อยมาหากินข้าวหลาม
ยังว่าซั่น เอ้าให้เฮาเช่าบ่จะเช่าเช่าก็เช่าเฮ็ด
เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเรามักหวาน
ปลูกเขาติตัวเองว่าดินจะซื้อบ่ว่าซั่นบ่ได้ให้เฮาเช่าแล้ว
แบบบ่มี
เช่าแล้วว่าซั่นเอาเช่าเช่าเฮ็ดให้คือบ่ว่าซั่น
บ่มีแนวกะเลยนะ ใส่แบบ
ก็ยังรอดเขาเขาได้จังได
ตามใจเลย
เฮามีกระแจได้ว่าซั่นโอ้บ่ได้ได้โทรหาตัว เจ้าเพื่อนไปเคลียร์ให้เฮ็ดรถไปเคลียร์มาหันทางเขาครับ ครับอนุญาต ก็มานั่งอยู่รถต่อโทรหาเจ้า ที่หนึ่งเขาขี่รถมาหาตัวเฮียนมายืนไปแก้ไป ยืนมัน แก้
ไป
แก้ขี่
เรามาเริ่มไฮกันเลยบัดนี้
แล้วมันขี่รถปุ๊บเมื่อเลย
เราจะใส่มือเลยเพราะว่า
หัวเมียลูกน้อยนะ
มือเราใส่ถุงมือล่ะ เราจะไฮเขาสิ
บอกมา โอ้ยขุดหากยากสิไปขุดในสวนตุลดมันที่มีคนขุดแค่น่ะเขาป่าพยายามเตี้ยก็อยาก
สีเผือกกับสีข้าวปนเปกันเลย มันอันนั้น มันบ่แม่นสีม่วง อยากได้สีม่วงแต่ไปรอซื้อแล้วบ่มี
เครือแมงเคียนมีแท้กันหูเนาะตุลดเนาะมันเคยขาวคือกันเนาะ
เราจะไฮบ่เต็ม เพราะว่าเวลามันสุกมันสิปูดขึ้นมา
อันเครือแมงเคียนนะมาใบแกงเคียน เออใส่ไปได้ ที่รถเรา
หลายโพด เราไฮน้ำเขาเลย น้ำกะทิเรา เอามาเริ่มไฮต่อกันเลย ไฮได้อันหนึ่งอ้ายเราเอาไปเผาเรียบร้อยเราอยากแฮง เราเอาไปเผาก่อนละ ก็อยากแซวๆในอยเด้อทุกคนว่าเสียงหมามันเห่า
โอ้ยมันเขาจะมาให้เขาแต่นี่นะตู้ เออ
โอ้ย
เขาจะให้เจ้า
แมว บ่กวนเอื้อย น้ำกะทิเราจะป่นใบเตย น้ำ น้ำใบเตยนะ เพราะว่าเราจะให้มันมีความหอมใบเตยไปนำ อืม เวลาเราใส่น้ำเราเอาก่ายเข้า ให้มันก่ายเข้า เผาไปพร้อม ร่ายไปพร้อม อ้ายเฝ้าอยู่ข้างหลังท่าละ แมวก็กวนกวน น้ำออกมาแล้วว่ะ
คนเดียว แข่ง มักมักอะไรลวกก็คือ
หลังจากเราร่ายแล้วเราเอาขี้พร้าวนี่ บักพร้าวนี่เข้าเลย อุ้ย ปกไว้เพื่อว่าจะบ่ให้ขี้ฝุ่นเข้า อืม
เขารักข้าว
แมวกวน อ้า เอาอีอันนี้ออกหน่อย คำฮูกออกไปคำฮูก
เม็ดเขานี่มันมีเม็ดเขาฝั่ง
แมวก็กวนกวนแมวก็ได้
จำคนหนึ่งเขา
นี่ แล้วล่ะ
บอ
เราจะให้อ้ายเขาไปเผาเลย อ่ะ เอาไปเผา ตื้มกัน อย่าลืมเอาน้ำมันเลยเด้อ
ได้
น้ำเวลา อันนั้นกะ บั้งที่สาม เอามาหายต่อเลย
คือตอนมันไปเนี่ย
มีแต่หมา มีแต่แนว แมววน นี่ หมาแมวก็วนวน อุ้ยยอม ออกไปไว้ บ่กวนเอ้ย เพิ่นก็อยากเข้าคลิปบ่ มาลุ้นกันเลยทุกคนว่ามันสิเป็นกลิ่นบ่ อันนี้แม่นข้าวหลามแม่นเราเฮ็ดครั้งที่สอง ครั้งทำอิฐแม่นเราเฮ็ดปีกาย มันอยากหลายโพด หายน้ำ
เรามาเขา
ตอนนั้นใส่
เจ้าหน้านี่เนาะ
อันได้หรอ
เขาแล้วไ
น้ำใบเตย
นี่รับมือ
จะปากไว้ ผสมเติมอีกเพราะว่ามันบ่พอ
เห็นยังฮามเห็นยังล่ะ
เผาข้าวหลาม
ฮะ เลย
แล้วแล้วทุกคนนี่ซ้ำตัวสุดท้าย ยังเหลือเขาตัดมามันเหลือ สี่อันกะทิเขาเบิดเขาก็เลย บ่ได้เฮ็ดต่อ พอดีรวมเบิดเขาได้เก้าบ้าง ปะ เขาเอาไปอันนั้นเลย เขาเอาไปเผาเลยอ้ายถาเผาถ่านแล้วสองบ้าง ไฟจะสิดับปะละ ตัวนี้มันคือต่ำแหละ พอดีได้เก้าบ้างแม่นบ่
ข้าวมัน
สองสี่หกเจ็ดแปดเก้า
เออ
พอดีเราได้เก้าบ้าง
ข้าว
ไฟเห็นแล้วฮอดเทื่อ
มันยังมีแห้งเห็ดอยู่
เอาไว้เป็นเป็นรูปหน้าปกเด้
ซื้อขายตัว
เข้าดาวเจอกันไหมเข้าดาวกินข้าวอีก
กินบักขลามกินข้าวดาวใช้อยู่
พ่อยาก บ่อยากเอาได้ขูดพัน เห็นแล้วอันแกะบักทั่วตั้งแต่เช้าอยู่
แกบักทั่วปอบักข้าว
บ่บ่แซ่บอย่าว่ากันเด้อ
ตัดไม้แกกระไลกระไลมาแต่เช้า
แม่ถุงมือ
โอ้เข้าหัว
เดี๋ยว ปิดเลยก็ได้เดี๋ยวเอาไปซอดถุงมือก่อน นี่ทุกคน ตอนนี้แม่นเรายังเผาอยู่ ตอนนี้แม่นเวลาแปดโมงปลายแล้วเรายัง ยังบ่สุกเลยข้าวหลามเรา นี่ทุกคน ตอนนี้แม่นอยู่คนเดียว เฮ็ดเองเลย เดี๋ยวเราขอตัวไปพลิกก่อนเด้อทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้แม่นข้าวหลามเราก็เริ่มสุกแล้วทุกคน เราจะได้ขอตัวไปนอนแล้วเด้อทุกคน เพราะว่าตอนนี้แม่น อยากนอนแฮงแล้ว ตอนนี้แม่นประมาณโมงประมาณ สิบโมงยังสิสิบโมงตรงแล้วทุกคน คือแบบข้าวหลามเราก็เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราจะเมียนไว้แล้วเราจะเอาไว้ปอกไว้ทุกคนเบิ่งคลิปอีกคลิปหนึ่งมื้ออื่นเด้อทุกคน นี่คลิปเฮ็ดข้าวหลามเราก็ได้จบลงแล้ว อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ แล้วพบกันในคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย